เดี๋ยว เอาไปตั้งกล้องก่อน จะได้ไม่เสียเปรียบ โอ้ปิดประตูแรงไป นั่นนะเห็นแล้วนะ นี่เนี่ยเห็นตัวเขาแล้ว เราตั้งใจเอามาให้เขาต้อง เขาต้องได้เออเทวดา ฟ้าบันดาล เนี่ย พี่แนน เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาให้จำเสาไฟด้วยใช่ไหม วัดขี้เหล็กเขามีป้ายวัดขี้เหล็กนี่นี่นี่ นี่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 มาเอามาเอามาเอา นี่ท่านผู้ชมเนี่ยยังเหลืออยู่นี่ สี่ลูกเที่ยวไว้ให้เขานั่นแหละ เพราะว่าเขาไม่ไปจุดนั้นนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เสาไฟที่เท่าไหร่เดี๋ยว ตามแม่แม่บอกว่ายังไงนะเสาไฟที่เท่าไหร่ นี่เสาไฟ มันมีป้ายว่าวัดขี้เหล็ก นี่นะนี่นะนี่นะ เอาไว้ให้นี่นะ เอาไว้ตรงไหนดี จะได้จับภาพได้ อันนี้เอาไว้เนี่ยหนึ่งลูก นี่นะเอาไว้เอาไว้ให้เขาลุงลูกหนึ่งลูก เนี่ยเนี่ย เขาลงมาเลยนะ นี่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  มาเอามาเอาเนี่ยนี่ มาเอาไว้เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ไว้นั่นแหละ เอามาเขาไต่มาทางนี้แล้ว นี่นะ นี่นะนี่นะ เอาไว้นี่นะ เอาวางไว้กับพื้นเนี่ยให้เขาเห็น ง่ายกว่า เอาเอา เอาจากนั้นมาไว้เนี่ย เขาเห็นเนี่ย เนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย มาแล้ว มาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาเข้ามา เขาไต่ลงมาแล้ว เอาเดี๋ยว ไปเอามาเอามาเอา เอาให้เขาแล้วนะ เนี่ยเราตั้งใจเอามาให้เขา มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นั่นไงตัวขาวๆอยู่นั่นไง เขามาแล้วนะเนี่ยเขานั่งมาแล้วนะเห็นไหม แม่มันมีเห็นยังเนี่ยก็เรียกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยวิธีการให้อาหารลิงที่ถูกต้องเขาทำเป็นอายนะ เขาทำเป็นไม่มองถ้าเรามองเขาก็ทำเป็นมองหลบไป ถ้าเราทำไม่เป็นเห็นเขาก็จะมา เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม กล้วยสี่ลูกก็จะเป็นของเขา ถ้าเขามาเอา เขายังอายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้ารถนะ เขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแบบไวเลย เดี๋ยวทำทำเป็นไม่มองเขามาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม